สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เข้าใจการสั่งงาน เอ ไอ ผ่าน prompt ตอนที่ สิบเอ็ด ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้ เอ ไอ ในการสร้าง การทดสอบ และการประเมินผลแบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากสำหรับการฝึกอบรมออนไลน์ครับ
ใช่ค่ะ การสร้างการทดสอบและการประเมินผลนั้นเป็นส่วนสำคัญในการทำให้กระบวนการฝึกอบรมมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การใช้ เอ ไอ ในการทดสอบและประเมินผล ก็จะช่วยให้ทั้งผู้เรียนและผู้ฝึกอบรม สามารถตรวจสอบความเข้าใจได้ทันที และยังสามารถปรับปรุงการเรียนการสอนได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ
อย่างที่เราเคยพูดกันไปในตอนก่อนๆว่า การใช้ เอ ไอ ในการสร้างคำถามและแบบทดสอบมันสะดวกมากๆ แต่ตอนนี้เราจะมาพูดถึงการประเมินผลที่มีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้นกันครับ
ใช่ค่ะ นอกจากการสร้างคำถามแล้ว การประเมินผลที่ใช้ เอ ไอ ยังช่วยให้เราสามารถประเมินได้ว่าผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบคำตอบในเชิงลึก หรือการให้คำติชมที่ทันเวลาค่ะ
แล้ว เอ ไอ จะสามารถช่วยเราในการประเมินผลได้ยังไงบ้างครับ
เอ ไอ สามารถช่วยประเมินผลในหลายด้านค่ะ เช่น การตรวจคำตอบแบบเลือกตอบ multiple choice เอ ไอ สามารถประเมินได้ทันทีว่าผู้เรียนตอบถูกหรือผิด และยังสามารถบอกเหตุผลว่าทำไมคำตอบนั้นถึงถูกหรือผิดได้ด้วยค่ะ การตรวจคำตอบแบบเติมคำ fill in the blank เอ ไอ ใช้ เอ็น แอล พี Natural Language Processing ในการตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบที่ผู้เรียนกรอกลงไป ไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบกับคำตอบที่ถูกต้อง แต่ยังสามารถให้คำแนะนำเมื่อคำตอบไม่ตรงตามที่คาดหวังได้ค่ะ การตรวจคำตอบแบบอธิบาย Short and Long Answer เอ ไอ สามารถตรวจสอบการอธิบายของผู้เรียนได้อย่างละเอียด โดยจะประเมินว่าผู้เรียนสามารถอธิบายแนวคิดที่เกี่ยวข้องได้ถูกต้อง และครบถ้วนหรือไม่ค่ะ ตัวอย่าง prompt ที่ใช้ในการประเมินคำตอบ ตรวจคำตอบของผู้เรียนที่อธิบายการทำงานของ Neural Network โดยให้คะแนนตามความครบถ้วน และความเข้าใจในเนื้อหาค่ะ
แล้วถ้าเป็นคำถามที่ต้องการให้ผู้เรียนอธิบายยาวๆ เช่น คำถามอธิบาย หรือคำถามที่เกี่ยวกับกรณีศึกษา เอ ไอ ก็สามารถประเมินได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การใช้ เอ ไอ ในการตรวจสอบคำตอบที่เป็นข้อความยาวๆ นั้น เอ ไอ สามารถใช้เทคนิค เอ็น แอล พี ในการวิเคราะห์ว่าผู้เรียนมีการเชื่อมโยงข้อมูล หรือแสดงความเข้าใจในเนื้อหาอย่างไรค่ะ เช่น ตรวจสอบคำตอบของผู้เรียนที่อธิบายถึง การประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในภาคธุรกิจ โดยให้คะแนนตามความสมบูรณ์ของการอธิบาย และการเชื่อมโยงกับตัวอย่างจริงค่ะ
อ๋อ แบบนี้ก็เหมือนกับที่เรามีผู้ตรวจข้อสอบที่สามารถอ่านและวิเคราะห์คำตอบของผู้เรียนได้ เหมือนกับการที่มีผู้ฝึกสอนหลาย ๆ คน ที่คอยช่วยกันประเมินผลเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และที่ดีไปกว่านั้น เอ ไอ ยังสามารถทำการประเมินผลได้ทันที ทำให้ผู้เรียนสามารถรับ feedback ได้อย่างรวดเร็ว และสามารถปรับปรุงการเรียนรู้ของตนเองได้โดยทันทีค่ะ
แล้วถ้าเราอยากให้ เอ ไอ ประเมินผลการทดสอบเป็นแบบคะแนนรวม หรือกราฟแสดงผล เพื่อติดตามความก้าวหน้าในการเรียนรู้ของผู้เรียนล่ะครับ
เอ ไอ ก็สามารถทำได้ค่ะ เราสามารถตั้ง prompt ให้ เอ ไอ สร้างกราฟแสดงผล หรือคะแนนรวมที่แสดงถึงผลการทดสอบของผู้เรียน ตัวอย่าง prompt คือ ประเมินผลการทดสอบของผู้เรียนทั้งหมดในหลักสูตรนี้ และสร้างกราฟแสดงคะแนนรวมของแต่ละคน และแสดงเทรนด์การพัฒนาของคะแนนจากแต่ละช่วงเวลาของการเรียนค่ะ
อ๋อ แบบนี้เราก็สามารถเห็นภาพรวมของความก้าวหน้าของผู้เรียนได้เลยครับ รวมถึงการเปรียบเทียบผลการเรียนระหว่างผู้เรียนแต่ละคนได้ด้วย
ใช่ค่ะ และการใช้ เอ ไอ ยังสามารถทำให้ผู้ฝึกอบรม ติดตามผลการเรียนรู้ของผู้เรียนได้แบบเรียลไทม์เพื่อจะได้ปรับปรุงเนื้อหา หรือวิธีการสอนได้ตามความต้องการ
ยิ่งไปกว่านั้น การใช้ เอ ไอ ยังช่วยลดการทำงานซ้ำซ้อนที่ผู้ฝึกอบรมต้องทำในแต่ละรอบการทดสอบด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แทนที่ผู้ฝึกอบรมจะต้องทำการตรวจสอบคำตอบและประเมินผลด้วยตนเอง เอ ไอ ช่วยประหยัดเวลา และทำให้การประเมินผลเป็นอย่างแม่นยำและรวดเร็วค่ะ
แล้วในกรณีที่ผู้เรียนต้องการคำติชมส่วนตัวจาก เอ ไอ หรือคำแนะนำเพิ่มเติมเพื่อการพัฒนาต่อไปล่ะครับ
ในกรณีนี้ เอ ไอ สามารถสร้างคำแนะนำส่วนตัวได้ จากการประเมินผลคำตอบ โดยการใช้ prompt ที่มีการตั้งค่าล่วงหน้า เช่น ให้คำแนะนำผู้เรียนที่ได้คะแนนต่ำในเรื่องการใช้ Deep Learning โดยแนะนำหลักสูตร หรือบทเรียนเสริมที่เกี่ยวข้องได้ค่ะ
เหมือนกับที่ เอ ไอ สามารถทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยการเรียน ที่คอยแนะนำและแนะนำให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอ ไอ ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือในการประเมินผล แต่ยังสามารถช่วยผู้เรียนในการเติบโตและพัฒนาทักษะได้อย่างต่อเนื่อง โดยการเสนอแหล่งข้อมูลเพิ่มเติม หรือคำแนะนำในการเรียนรู้ค่ะ
สรุปแล้ว การใช้ เอ ไอ ในการสร้างการทดสอบและการประเมินผลทำให้การฝึกอบรมทั้งมีประสิทธิภาพ และสามารถช่วยผู้เรียนพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง เพราะเราสามารถให้ฟีดแบ็กทันที และมีการติดตามผลที่ชัดเจน
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือ เอ ไอ ช่วยประหยัดเวลาในการประเมินผล ทำให้เรามีเวลาในการปรับปรุงเนื้อหา หรือหลักสูตรได้ตามความต้องการของผู้เรียน
ในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงการใช้ เอ ไอ ในการพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับการฝึกอบรมออนไลน์ ซึ่งจะมีการใช้ เอ ไอ มาช่วยในการสร้างแอป ที่สามารถติดตามผลและประเมินผลการเรียนของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
อย่าลืมติดตามตอนหน้ากันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังกันจนจบค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ